สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับทักทายในวันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี แรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าเป็นคลิปแรกในปีใหม่นี้นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆในปีใหม่นี้กันด้วยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จในปีนี้และปีต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลก็พอมีอยู่บ้างนะครับผมคัดมาสามคู่นะครับก็จะเป็นสามคู่ที่น่าสนใจทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นศึกโคปาอิตาเลียในรอบรองชนะเลิศอินเตอร์ครับวันนี้จะเจอกับอตาลันต้าศึกดาร์บี้แมตช์ของฝั่งเมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์นะครับก็จะเป็นกลาสโกว์เรนเจอร์วันนี้จะเจอกับเซลติกและอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้นะครับก็เป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงชนะเลิศในนัดแรกนะครับจะเป็นทีมชาติไทยนะครับจะไปเยือนเวียดนามทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคัพนะครับก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศในนัดแรกคู่นี้จะเป็นทีมชาติเวียดนามนะครับจะเจอกับทีมชาติไทยซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามซานฟานดองเวียดตรีนะครับจะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเลยเปิดมาในวันนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งเวียดนามนะครับราคาแรกเนี่ยเป็นเวียดนามต่อที่ราคาครึ่งลูกนะแล้วก็ทุกๆสำนักดูเหมือนว่าราคาจะขยับลงราคาขยับมาที่เวียดนามต่อที่ราคาปอปานะครับ ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เวียดนามต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในรอบห้าเกมที่เจอกันหลังสุดเนี่ยเวียดนามนะครับไม่เคยเอาชนะไทยได้เลย เวียดนามดีที่สุดก็เสมอไทยไปสองนัดนะครับแล้วก็เป็นไทยเอาชนะไปได้สามนัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเป็นเวียดนามแพ้กับไทยไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดนะครับก็จะเป็นรายการนี้ทั้งหมดเลยนะครับเวียดนามนะครับชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวียดนามนะครับเปิดบ้านเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับทีมชาติไทยฟอร์มห้านัดหลังสุดไทยนะครับชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งนะในเกมนะครับจบ สองหนึ่ง แต่ว่าในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยไทยเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง ทำให้ไทยนะครับผ่านเข้ามาเล่นในนัดชิงนี้นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากทีมชาติเวียดนามทีมอันดับหนึ่งร้อยสิบหกของโลกนะครับเวียดนามภายใต้การคุมทีมของคิมชังซิกนะครับก็เป็นกุนซือชาวเกาหลีใต้นะซึ่งเวียดนามในวันนี้นะครับก็ผู้เล่นค่อนข้างจะ full team นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดซึ่งผู้เล่นที่คาดการณ์ของเวียดนามในวันนี้นะครับคาดว่าเวียดนามวันนี้จะมาในระบบ สาม ม สี่ สาม นะครับผู้รักษาประตูในเกมนี้คาดว่าจะเป็นฟิลิปเงียนแนวรับนะครับคาดว่าจะเป็นฟุมชวนมันเงียนทันจุงบุยเตียนดุงรวมไปถึงแผงกลางในวันนี้คาดว่าจะเป็นเทียงอันตรวงเงียนคองไห่เงียนฮวางดิกแล้วก็เงียนวันวีนะครับส่วนตัวรุกนี่วันนี้คาดว่าจะมีดินทานบินบุยวีเฮาแล้วก็ลาฟาเอลสันหรือว่าเหงียนชวนเซินนะฮะก็เป็นศูนย์หน้าโอนสัญชาติจากบราซิลย้ายมาเล่นให้เวียดนามนะครับคาดว่าขุมกำลังของเวียดนามน่าจะเป็นผู้เล่นชุดนี้นะส่วนฝั่งทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะอิชิอินะครับวันนี้ครับทีมชาติไทยต้องเช็คอาการผู้เล่นอยู่สี่รายนะครับก็จะมีเอกนิษฐ์ปัญญาวิรเทพป้อมพันธ์พีรดลฉ่ำรัศมีแล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับแล้วก็อีกรายที่หมดสิทธิ์ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายที่มีอาการกล้ามเนื้อฉีกในนัดที่แล้วนะครับทำให้รายการนี้เนี่ยก็ปิดจ็อบเป็นที่เรียบร้อยโดยที่วันนี้นะครับคาดว่าอิชิเองก็จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูคาดว่าจะเป็นปฏิวัติคำไหมรับสี่คนวันนี้คาดว่าจะมีสุพนันท์บุรีรัตน์พรรษาเหมิบูลโจทานเข็มดีแล้วก็นิโคลัสมิโกสันมิดฟิลด์คู่กลางนะวันนี้ต้องดูว่าวิรเทพป้อมพันธ์เนี่ยจะฟิตลงเล่นไหมถ้าเช็คอาการแล้วไม่ผ่านเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสของวิลเลียมเวเดเชอร์ลงคู่กับพีรดลฉ่ำรัศมีสามแนวรุกวันนี้คาดว่าจะมีสุภโชคสารชาติเบนเดวิสนะครับแล้วก็อีกรายที่ต้องรอเช็คเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเป็นสุพนัทเหมือนตานะถ้าเช็คความฟิตผ่านคิดว่าสุพนัทเหมือนตาเนี่ยก็จะมีชื่อลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมวันนี้อย่างแน่นอนโดยที่ว่าหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางพาทริกกุสตัฟสันจะลงลาตาข่ายในวันนี้นะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็เป็นการเจอกันของทัพดาวทองเวียดนามเจอกับช้างศึกทีมชาติไทยผลงานห้านัดที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมมีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะแต่เวียดนามเนี่ยไม่แพ้ใครไทยนะครับไปแพ้กับฟิลิปปินส์มาในนัดก่อนหน้านี้จากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับเวียดนามกับไทยในรูปแบบการเล่นก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะเวียดนามนะครับตัวรุกอย่างเหงียนซวนเซินนะครับก็ถือว่าเป็นแนวรุกที่ฝั่งทีมชาติไทยจะประมาทไม่ได้เลยนะครับทว่าในเรื่องของความพร้อมเนี่ยฝั่งเวียดนามนะมีความพร้อมกว่าเนื่องจากทีมชาติไทยก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและป่วยอยู่หลายรายในรายการนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูราคาแรกที่เปิดนะครับอย่างที่ทราบนะครับเป็นราคาที่ฝั่งเวียดนามต่อที่ราคาครึ่งลูกเนี่ยตอนนี้นะครับราคาขยับลงเหลือมาที่เวียดนามต่อที่ราคาปอปาเพียงเท่านั้นราคาขยับลงแบบนี้ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าวันนี้ทีมชาติไทยก็ยังคงมีของยังคงมีดีอยู่ถึงแม้ว่าเกมที่แล้วทีมชาติไทยนะครับจะลงเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษต่างจากเวียดนามที่ลงเล่นและจบภายใน เก้าสิบ นาทีฉะนั้นครับความสดเนี่ยผมมองว่าฝั่งเวียดนามได้เปรียบตรงนี้นะแต่ด้วยเรทราคาที่ไหลลงแบบนี้คู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่ทีมชาติไทยผมมองว่าวันนี้ทีมชาติไทยมีดีพอนะฮะที่จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับเราข้ามมากันที่ศึกพรีเมียร์สกอตนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกลาสโกเรนเจอร์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกลาสโกเซลติกคู่นี้จะเตะกันที่สนามไอบ็อกสเตเดียมจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงเรามาดูเลยราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเลยเปิดมาในคู่นี้ดูเหมือนว่าราคาค่อนข้างจะสวิงนะครับบางสำนักก็เป็นราคาเสมอบางสำนักก็เป็นฝั่งเซลติกต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาไหลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่เซลติกต่อถึงราคาครึ่งลูกเลยซ้ำนะครับสังเกตนะหลายๆสำนักเนี่ยราคาไหลไปตรงกันหมดเลยนะครับและราคาตอนนี้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ฝั่งเซลติกต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเรนเจอร์ครับอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสิบแปดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้ไปสี่เกมมีอยู่สามสิบหกคะแนนส่วนฝั่งเซลติกรั้งอันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสิบแปดนัดชนะสิบหกเสมอสองยังไม่แพ้ใครมีอยู่ห้าสิบคะแนนนะครับผลงาน head to head กับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็ไม่น่าเชื่อว่าเรนเจอร์ไม่เคยเอาชนะเซลติกได้เลยจากห้าเกมหลังสุดนี้มีเสมอกันไปสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งเซลติกเอาชนะไปได้สามนัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงกลางเดือนของเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับเป็นการเสมอกันไปด้วยสกอร์สามต่อสามและถ้าเรามาส่องฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเรนเจอร์ครับชนะมาหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรนเจอร์เสมอกับมาเทเวลไปด้วยสกอร์สองประตูสองเทียบกันกับฝั่งเซลติกที่ห้านัดหลังสุดนะครับเซลติกชนะมาสองแล้วก็เสมอไปสามเกมจากห้าเกมหลังสุดนี้เซลติกไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลติกนะครับเปิดบ้านเอาชนะเซนต์จอห์นสโตนไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์นะครับคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามตรงนะถ้ามองกันถึงชื่อชั้นเนี่ยถือว่าทั้งสองทีมนะครับชื่อชั้นเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะแต่ว่าผลงาน head to head อย่างที่ทราบนะครับช่วงหลังนี้เรนเจอร์สู้เซลติกไม่ได้เลยดีที่สุดของเรนเจอร์ก็ทำได้เพียงแค่ยันเสมอเพียงเท่านั้นบวกกับผลงานในช่วงหลังของเรนเจอร์นะครับชนะได้นัดเดียวจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็เป็นสองเกมหลังสุดนี้เนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับส่วนทางกับฝั่งเซลติกนะถึงแม้ว่าเซลติกก่อนหน้านี้จะมีเกมเสมอมาถึงสามเกมแต่ว่ามาสองเกมหลังสุดที่เซลติกนะฮะคืนฟอร์มเก่งเอาชนะมาได้สองเกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะมาเทเวลแล้วก็เอาชนะเซนต์จอห์นสโตนได้ในสกอร์ สี่ศูนย์ เหมือนกันทั้งสองเกมเรียกได้ว่าสองนัดหลังสุดเซลติกกดไปถึงแปดลูกจากผลงานที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับว่าเซลติกเนี่ยดูดีกว่าและแข็งแกร่งกว่าพอสมควรนะครับและยิ่งถ้าเรามาดูผลงานในลีกนะครับสังเกตนะจากสิบแปดนัดของฝั่งเซลติกนะครับเสียประตูไปเพียงแค่สี่ลูกแล้วก็เกมรุกยิงได้ถึงห้าสิบสองประตูเกมรับเนี่ยโคตรจะเหนียวแน่นแล้วนะครับเกมรุกเนี่ยถือว่าโหดสัตว์รัสเซียจริงๆเลยนะครับเทียบกันกับฝั่งเรนเจอร์ที่ผลงานถือว่าก็ไม่เบาเลยนะจากสิบแปดเกมรั้งอันดับที่สองแต่ว่าผลต่างคะแนนเนี่ยเรนเจอร์มีคะแนนตามหลังเซลติกเยอะพอสมควรเลยนะครับบวกกับผลงานเกมรุกเกมรับเนี่ย เรนเจอร์เองก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักถ้าเทียบกับเซลติกที่ผลงานโหดจัดจริงๆเช่นครับเมื่อมองจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมานะครับเป็นเซลติกนะจากราคาที่ค่อนข้างจะสวิงราคาเสมอบ้างราคาเซลติกต่อปอปาบ้างตอนนี้ราคาขยับมาที่เซลติกต่อที่ราคาครึ่งลูกไปแล้วเกมนี้ผมขอไปตามราคาไหลผมมองว่าวันนี้เซลติกจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับเรามากันที่ศึกซุปเปอร์คัพอิตาลีนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานครับวันนี้จะเจอกับอตาลันตาคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกลางนะฮะซึ่งรายการนี้ครับย้ายมาเตะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับก็จะเตะกันที่สนามอันอาวาลพาร์คแอนด์คิงซาอุดยูนิเวอร์ซิตี้จะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยครับเลยเปิดมาในวันนี้ก็เป็นฝั่งอินเตอร์มิลานต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาณตอนที่ผมวิเคราะห์ตอนนี้นะเป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนะครับผลงานในลีกเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะพลิกล็อกนะฝั่งอินเตอร์อยู่อันดับที่สามนะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะสิบสองเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่สี่สิบคะแนนเทียบกันกับฝั่งอตาลันต้าที่อยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสิบแปดนัดชนะสิบสามเสมอสองแพ้ไปสามเกมมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนนะถึงแม้ว่าอตาลันต้านะครับจะอยู่อันดับที่หนึ่งแต่ว่าอินเตอร์นะมีคะแนนน้อยกว่าอตาลันต้าอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเพียงเท่านั้นนะส่วนผลงาน head to head ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ head to head เนี่ยถือว่าเป็นอินเตอร์ทำผลงานได้ดีเกินคาดนะครับจากห้าเกมที่เจอกันนะครับอินเตอร์ชนะเหนืออตาลันต้าได้ทั้งห้าเกมรวดเลยโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่อินเตอร์เปิดบ้านเอาชนะอตาลันต้าไปได้ด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการอินเตอร์ชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อินเตอร์นะครับไปเอาชนะกายาลีมาได้ด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เทียบกันกับฝั่งอตาลันตาที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดอตาลันตาชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อตาลันตานะครับไปเสมอกับลาซิโอมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งนะครับคุณนี้ครับถ้ามองกันตามเนื้อผ้าก็แน่นอนครับถ้าผลงานในลีกเนี่ยอตาลันตาผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับส่วนอินเตอร์นะผลงานในช่วงหลังถือว่าโหดจริงๆนะครับสังเกตนะครับอินเตอร์มิลานจากสี่นัดหลังสุดนะครับอินเตอร์มิลาน clean sheet ได้ทั้งสี่นัดเลยเรียกได้ว่าเกมรับของอินเตอร์มิลานในชั่วโมงนี้ถือว่าเหนียวแน่นเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนเกมรุกก็โหดไม่แพ้กันนะครับจากสี่เกมหลังสุดของอินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์มิลานยิงประตูใส่คู่แข่งถึงสิบสามลูกนั่นบ่งบอกว่าณชั่วโมงนี้อินเตอร์กำลังอยู่ในช่วงที่ top form เป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนฝั่งอตาลันต้าอย่างที่ทราบสี่เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับมีชนะมาสามเกมติดต่อกันนะครับเป็นการเอาชนะกายาลี่เอาชนะเซชนาแล้วก็เอาชนะเอมโปลีนะก่อนที่จะมาในเกมสุดที่ไปหลุดเสมอกับลาซิโอมา หนึ่งหนึ่ง เรทเปิดมาในวันนี้เป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้เตะที่สนามกลางแน่นอนครับเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเกมนี้ไม่มีนะแต่ด้วยคุณภาพของอินเตอร์มิลานที่ชั่วโมงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าอาตาลันต้าผลงานฤดูกาลนี้ก็มาดีเป็นอย่างมากเหมือนกันแต่เกมนี้ครับที่เด็ดขาดผมมองว่าอินเตอร์มิลานดูดีกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานจะเฉือนชนะฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ณตอนนี้ทั้งสามคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับทีมชาติเวียดนามกับทีมชาติไทยคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเวียดนามต่อที่ราคาปปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ทีมชาติไทยคู่ที่สองเรนเจอร์กับเซลติกคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเซลติกทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เซลติกและคู่ที่สามอินเตอร์ มิลานกับอตาลันต้าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อินเตอร์ มิลานและท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอร์ดก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไป การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยต้อนรับปีใหม่นี้สวัสดีครับ